เยี่ยมเลย
พอเห็นน้องก็แบบอยากไปเล่นด้วยเพราะไม่เคยเห็นเชื่องขนาดนี้
<laughs>
ใช่น่ารักมาก
อืม โอ้ อย่างนี้ก็ได้ด้วย นิ่งเลย พอเราสัมผัสเป็นเขาจะนิ่ง มีแฟนคลับสังเกตเห็นเพชรอยู่ที่หัวบิ๊กฟุตตรงไหน นะ
แวบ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 
สะท้อนแสงไฟ
สะท้อนแสงไฟ
สวัสดีครับสำหรับ แฟนๆนะครับแฟนคลับกัปตันสเน็กทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เรามาทุกท่านมาที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ กัปตันสเน็กพา น้องๆงูของเรามาในงาน Jungle Walk ครับ ศูนย์รวมสัตว์นานาชนิดเลยทีเดียวนะครับก็ จะพาทุกท่านชมบรรยากาศโอ้เขาจัดใหญ่จริงๆครับเขามีหลากหลาย สัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลายๆท่านอาจจะชอบเลี้ยงนะครับ แล้วก็ไม่พลาดครับก็เราได้รับเชิญนะครับโดย ทีมงานของอสรพิษวิทยานะครับให้เข้าไปร่วมบูธ ในการนำเสนอจริงๆมีหลายวันนะฮะเราก็ ไปร่วมได้เพียงแค่วันเดียวก็จะให้ทุกท่านได้ เห็นบรรยากาศครับ กับน้องๆหรือแฟนคลับหลายๆท่านที่อยู่ใกล้เคียงก็ นะเห็นโพสต์แล้วก็รีบเข้ามาตามมาดูน้องชิโร่นะครับไปติดตาม บรรยากาศในงานกันเลยครับผม
ไอ้สีเลยนะ
ติดตามได้ที่ช่องกัปตันงูนะครับอ่า
อันนี้เขาเคยคอมเมนต์มาด้วยว่า
เหรอ
ใช่เคยคอมเมนต์ว่าอยากไปเล่นกับน้องเคยคอมเมนต์เข้าไปใน
อ๋อ
TikTok อะค่ะ
ชื่อชื่อ
ใช้บัญชีชื่อสุดที่รัก
อืม
ค่ะรัก รักอันนี้รักดูแลสมาคมรักเอามาจัดงานที่นี่
อ๋อ
รักเป็นผู้จัดที่นี่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยครับ
ครับอ๋อครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีครับ
สมาคมรักเป็นสมาคมผู้นิยมสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ
อ๋อเห็นป้ายข้างใน
เอามาจัดงานที่นี่ใช่ค่ะ
อืม เยี่ยมเลย
พอเห็นน้องก็แบบอยากไปเล่นด้วยเพราะไม่เคยเห็นเชื่องขนาดนี้
<laughs>
ใช่น่ารักมาก
อืม อันนี้ทำความคุ้นเคยง่ายเลย
พรุ่งนี้พี่มาไหมคะ
อะไรฮะ
พรุ่งนี้มาไหม
<laughs> มาวันเดียว
ไม่ได้มาครับมาวันนี้วันเดียวครับ
มาวันเดียวเหรอ
เดี๋ยวมาลืนต้องไปออก
มัน
<laughs> นี่ครับก็ ผู้จัดนะครับคนนี้เป็นผู้จัดงานนี้เลยทีเดียวนะครับสมาคมผู้รักสัตว์พิเศษนะครับก็ มีโอกาสให้ชิโร่นำโชคแล้วก็บิ๊กฟู้ดได้มาร่วมกิจกรรมครับ มหกรรมสัตว์โลกน่ารัก
เดี๋ยวมาเล่นใหม่
ครับผม
อย่าไปเล่นน้ำหมดสิ เงยหน้าเงยหน้าขึ้น เงยหน้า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 
ช่วยรอหน่อยช่วยรอหน่อย
เงยหน้าเงยหน้า
เกาคางเกาคาง
เอาสวยๆอย่างเงี้ยอ่า โอ้ไม่แผ่แม่แบ้เลย
ไม่ต้องแผ่หรอกดีแล้ว
ไม่ต้องแผ่
เดี๋ยวเดี๋ยววงแตกถ้าแผ่ขึ้นมาวงแตก
โอ้ยจะแผ่แม่แบ้จะสวยมากเลย แม่เบี้ยไม่เอานะแม่แบ้
อ่าลองสัมผัสได้ครับ
เอาข้างหน่อย
นิ่มนิ่ม
เออสูงสูงไว้ยกสูงสูงไว้
เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้โหทรงนี้ได้ด้วยโอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็นบิ๊กฟุตอยู่เป็น
มองอะไรอ่ะ รู้เรื่อง
โอ้โหไร้การ
แต่เวลาดื้อดื้อจริง ใช่ป่ะบิ๊กฟูด
เออ
วันนี้ไม่ดื้อเลย
บิ๊กฟุตอยู่เป็นครับงานนี้ เออไร้กาจจริงๆ หันมองด้วยหันมองด้วย นี่ครับแฟนคลับ ได้มาชมนะครับ อืม
อันนี้คือจงอางใช่ไหม
ครับจงอางครับ
แล้วทำไมมันถึงเชื่องอ่ะ
<laughs> อ่าต้องบอกว่าเปลี่ยนพฤติกรรมเขานิดนึงเอ่อไม่นิดเลยนะเยอะหน่อยก็คือ คือเขาเจ็บมาเห็นไหมฮะที่คอเห็นไหมครับ เขาเจ็บมาโดนโดนจับมาจากป่าแบบเนี้ยไม่ใช่ป่าหรอกในใน ใช่ครับทีนี้เขาก็ กัปตันเขาจะเป็นคนดูแลงูอยู่แล้วเขาก็จะทายงทายาพาไปหาหมอเขารู้ว่าตรงไหนพฤติกรรมเขาเป็นยังไงเงี้ยก็จับให้เขาผ่อนคลาย แล้วก็รักษาเขามาจนเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ใช้เวลาอยู่พอสมควร
นี่คืออยู่กับคนมานานกี่ปีแล้ว
นานไหมตัวนี้แปดเดือน
แปดเดือน
อายุเขาประมาณสิบสิบปีเหมือนกันแต่ว่าอยู่ได้ งูอะไรอะครับ จงอางครับจงอาง อาจารย์นะครับไปเที่ยว ที่ รีสอร์ทแถวแก่งกระจานไปเล่นน้องเล่นน้ำเลยเข้าไปประมาณสี่ห้าโลครับค่ายแก่ง ใช่ชื่อบิ๊กฟุตเขาจะใหญ่กว่าชิโร่ น่ารักจริงๆมีคนชมว่าน่ารักด้วยบิ๊กฟุต โอ้ อย่างนี้ก็ได้ด้วย นิ่งเลย พอเราสัมผัสเป็นเขาจะนิ่ง นะครับจ้ะ ถ่าย
สำหรับท่านนี้นะครับเป็นแฟนคลับของชิโร่ครับเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นเป็นบิ๊กฟู้ดนะฮะแต่
ถ่ายต่อแล้วถ่ายแล้ว
คือไม่ต้องกลับ
ว่า เขารอคอยที่อยากจะเจอตัวชิโร่นะครับก็เลย ขอขอเจอนิดนึงจริงๆชิโร่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็คือเขา อยู่ในระหว่างการย่อยนะครับคือทานมาแล้วก็ ท้องอืดอะไรประมาณนี้นะกัปตันงูก็เลยเอาไว้ในรังก่อนนะครับสับเปลี่ยนกับ เจ้าบิ๊กฟู้ดนั่นเองนะครับแต่คนนี้เป็นแฟนคลับเลยครับมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพอรู้ว่า ชิโร่มาที่นี่นะครับแต่ยังไม่ได้ออกโชว์ตัวนะครับก็รออยู่นานครับ
ไว้ครับ
ก็เลยขอขอขอเจอตัวหน่อยได้ไหมนะ <laughs> ฮะเราก็เลยต้อง อ่ะ
เขาไม่สบายท้องไง
นะไหนๆเป็นแฟนคลับแล้วนะครับก็
ท้องเขาอืด เนี่ยท้องเขาอืดนะ
นำออกให้เขาชมนิดนึงนะครับ
เราถ้ามันอืดแล้วมันไม่พูดยอมพูดนะ
นี่สำหรับแฟนคลับเรา
พื้นที่ไม่ได้
ครับผม บิ๊กฟุตก็ รอไปก่อน <laughs> นะครับก็ให้น้องๆคนอื่นได้ได้ดูได้ชมไปนะครับ
นั่นแหละมันมันจะแพน
เราก็ มาร่วมกิจกรรมกันอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็สามตัวด้วยกันนะครับมีบิ๊กฟุตชีโร่นะครับแล้วก็ นำโชคครับนำโชคเป็นงูหลาม ขนาดใหญ่นะครับซึ่ง เขาก็อยู่กับเรามาประมาณหกปีแล้วนะครับ
เมื่อก่อนมันตัว
นะครับก็ให้หลายๆท่านได้สัมผัส
ถูกรถทับมานึกว่าตายแล้วอย่างงูจงอาง
นะครับผิวนะ ไม่บ่อยนักที่จะได้
ตอนนี้เราให้กินแล้ว มันไม่ตายก็เลยเลี้ยงไว้
ได้สัมผัส ตัวน้องๆนะครับบางคนก็
อันนี้งู จงอางนี่คืองูกินงูครับอันนี้กินเนื้อสัตว์
เปลี่ยนความ รู้สึกไปเลยทีเดียวนะครับเป็นบรรยากาศในงานครับผม
อันนี้กินงูครับ อันนี้คือคนเขา จับเอามาให้คือเหมือนกับว่ามันเจอถูกรถทับกลางถนนเงี้ย นึกว่ามันตายแล้วจะเอามาให้งูจงอางกินอันนี้มันตอนนี้มันไม่ตายเราก็เลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงมาหกหกปีได้แล้ว ผิวเนียน จับได้ครับจับได้
ภาษาไทยกัปตันงูเจอเขาเลย ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษ
เขาไม่ค่อยสบายท้อง ท้องเขาอืดมากเลย
เราไม่กลัวลูกลูกไปนอนลูก
คือท้องเขาอืดมากเลย
ลายเขาสวยเนาะ
แตกต่างกับตัวนู้น
สวย
ติดตามได้ กินกับนอนอย่างเดียว กินกับนอนอย่างเดียว
เพราะมันขยับตัวยาก
อ่าใช่เวลาเขาเลื้อยมันก็ต้องใช้พลังงานใช่ไหมครับ
แล้วตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ ตัวนู้นชื่อนำโชค กัปตันสเน็กครับกัปตันสเน็ก ช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่ากัปตันงูภาษาไทยเลยครับ ก็ บิ๊กฟุตจะขึ้นเวทีหน่อยนะครับงานนี้ โหยตัวสักนิดนึง ไหนๆมาถึงงานแล้ว ฝากทุกท่านติดตามช่องกัปตันงูของเราด้วยนะครับ ผู้จัดครับท่านนี้ผู้จัด เดอะมอลล์ สัตว์เลี้ยงแสนรัก สัตว์โลกน่ารัก โอ้
ก็ไหนๆมาแล้วครับผู้จัดนะฮะท่านนี้เป็นผู้จัดงานนี้เลยนะครับอ่า ก็ขอโพสท่าสวยๆกับเจ้าบิ๊กฟูดบนเวทีสักนิดหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับก็ เป็นผู้ที่ติดตาม ทางช่องของเราอยู่เช่นกันนะครับนะก็เลย ประสานมาผ่าน นิกอสรพิษวิทยานะครับ ให้มาอยู่ในงานด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ คุณสุทธิรักษ์นะครับก็ขอโพสท่าสวยๆบนเวทีก่อนที่จะได้ขึ้นสู่เวทีจริงนะครับในช่วง สิบโมงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบิ๊กฟุตไปก่อน มาชิโร่ยังไม่พร้อมชิโร่ ชิโร่กำลังอยู่ในรังนะฮะในช่วงนี้นะครับก็สลับสับเปลี่ยนกับบิ๊กฟุตนะครับ นี่สำหรับท่านนี้ก็เป็น ผู้จัดนะครับที่ประสานติดต่อนะครับให้ บิ๊กฟูดของเรานะครับแล้วก็น้องๆชิโร่และกัปตันสเน็กนะครับมา ร่วมงานร่วมกิจกรรม ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ ความน่ารักนะฮะ ใครๆก็มองว่าจงอาง จะต้องดุต้องโหดใช่ไหม นี่เลยครับ เขาก็มีมุมน่ารักของเขาเหมือนกัน สำหรับผู้จัดท่านนี้นะครับก็เป็น รู้สึกจะเป็นประธานชมรมคนรักสัตว์พิเศษนะครับ ที่ ติดต่อประสานงานให้เราได้เข้ามา มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ในงาน Jungle Walk นะครับของ The Mall บางกะปินั่นเองนะครับก็มีสัตว์ พิเศษต้องบอกว่าสัตว์พิเศษนะครับที่ หลายๆคนนิยมเลี้ยงนะครับก็มีจำนวนที่เยอะเลยทีเดียวนะครับหลากหลายเลยนะฮะหลายๆท่านที่เข้ามาก็ แชร์ความ รู้สึกลงมาใต้คลิปได้นะครับ กระโดนกระโดนกระโดน
นี่กัปตันกำลัง กำลังปลอบฮะกำลังปลอบให้นิ่งอยู่ครับตอนนี้ เรียกหากัปตันอย่างเดียวเลย
ครับสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ภาพที่สวยงามเท่าที่ควรนะครับกัปตันสเน็กก็พยายามปลอบอยู่ เนื่องจากเขาไม่ค่อยสบายตัวนะครับอาจจะท้องอืดไปหน่อยนะเกรงว่าจะอึ <laughs> บนเวที จริงๆใน ในช่วงหลังก็อึเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ได้ภาพบ้าง นะครับต้องขอขอบคุณผู้จัดนะครับท่านนี้เลยนะครับที่ประสานงานมาให้เราได้ นำน้องๆ ชีโร่บิ๊กฟู้ดแล้วก็น้องนำโชคนะครับไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผ่านทาง นิกอสรพิษวิทยานะครับ เราก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับในงานช่วยเหลือประชาชนในการนำน้องๆงูทั้งหลายที่ อยู่ผิดที่ผิดทางนะครับกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วก็มี ศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่หนึ่งค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจาน นะครับเรา นำเขามาให้หลายๆท่านได้เห็นว่า น้องๆงูที่เรามองเขาว่าเป็นอสรพิษหรือเป็น สัตว์ร้ายนะครับจริงๆเขาก็มีมุมน่ารักของเขานะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับ
คนชอบงูเยอะนะเนี่ย <laughs> ได้เลยครับไปอุ้มแล้วให้น้องถ่ายให้
กินดีอยู่ดีกับเราเงี้ยเขาไม่คิดเลยที่จะทำ
อ่าเขาจะชน เวลาเขาดันชน เฮ้ยเออทำไมวาว
อายุสิบกว่าขวบแล้วครับ
ไปไปแปดทองให้แล้ว <laughs> บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตมีอะไรตรงนี้วาวๆเนี่ย
อะไร อ๋อ
ใครมาฝังเพชรให้
ใครมาฝังเพชรให้วะเนี่ยฮะ เนี่ยเหรอ แผลเป็นเนี่ย
แผลเป็นแผลเป็นดันลัง เวลาอึเมื่อไหร่ชอบดันลังหนี
เออเดี๋ยวได้ทีของเราแล้วได้ทีของเราแล้วขอนิ่งหน่อย สลับกัน
เดี๋ยวชิโร่จะน้อยใจ
พี่อ้อนพี่อ้อน
ไม่ให้ บิ๊กฟุตก็ออกงานบ้าง ใช่ครับ
ก็ในงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องโยแล้วก็น้องพลอยนะฮะจาก ทีมงานอสรพิษวิทยานะครับที่มาดูแลช่วยเหลือ นะให้การปฏิบัติใน บูธของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยสำหรับ หลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับเขาได้เพื่อนใหม่แล้วนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม
อ๋อ ห่างกันเพียงสิบโล